บัดนี้วันที่23เดือนที่1ปี68เป็นวันที่21วันที่ข้าพเจ้านายุทธพงภูมิโลดขอถวายเสียงสวดสัทธยายพระสูตรพระป,ปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเชิญบทที่1บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาริสุอัตราขันัตุเทวตาสทธมัมุรีราชันสัสุนัตุสักมุกตัสักเคกามีตรูเปกริิคราตเตจันตริเควิมานที่เปรตเทจาเมตรนาะเนีคหะวตุนิเขตเตุมาจยัตุเทวชาลธวสเมยักธปนากาทีสันตาสติกยมุนิวาลวัจนตุโวมสุนันตุธรรมสุนการยามปันตาธรรมสุนัการยาปัฏฐนตาธรรมสุนการยามปันตา บทที่สองบทบูชาพระรันตนตรัยอิมินาสก,กาเรนะพุทธังอลิปูชิยามะอิมินาสก,กาเรนะธรรมังอลิปูชิยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอลิปูชิยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอาถางสัมมาสัมพุโธพระขวารพุทธังพระขวานตังอพิวาเทมิสวากขาตัพระขวานตาถมโอธรรมงังหลวงสามิสุปฏิปันโนพระขวาโตสาวะสังโฆสังฆังนั้นหนา บทที่4บทสวดนามการัติทธิคาถานโมตัสสะพระวะโตระโตสัมมาสปุรสานะโมตัสสะพระวะโตระโตสัมมาสปุรสานะโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสปุรสสะบทที่5บทสวดไปสาระคมนาปาตะพุทธังสรณังกฉามิธรรมังสรณังกฉามิสังฆังสรณังกฉามิทุติยามิพุทธังสรณังกฉามิทุติยามิธรรมังสรณังกฉามิทุติยามิสังฆังสรณังกฉามิ ต่ต e ียังไิพุดทางสารนังกชามิตาตียังไปทำมังสารนังกชามิตาตียังไปสังฆังสารนังกชามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพปทานนัตถิเมสารนังอัญยังธทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพปทานนัตถิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพปทาน บทที่7บทสวดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสัมยังภะกวัสเกสุวิหารติกะเประวัตุสมิงมหาวันเนปะตาภิกขุสังเขนัสัตถิปัญจมาตเฮียบิคุสเตหิสเปหิวะอรันเตหิตาสหิเจโรกธาตุหิเทวตาเยบุยเยนิเยบุเยนิสัสรณิปติตาโหนติปะขวันตาทัศนายมิคุสังคันจักรอตาโคจตุนังสุทาวาสกายการนางเทวานางเอตัระหสศีอายังโขกวัสเกสุวิหารติกะเประวัตุสมิงมหาวันเนหาตาภิกขุสังเขนะ สัตยิปัจจมัตยิพิคุสเตัยิสัมเหวะอรหันเตหิท้าสาหิจโรกท้าตุหิเทวตาเยปุเยนิสันนิปิตาหุนติภะคะวันตังทัศนายิพิคุสักขจายานุนัมยัมปิเยนะภะคะวาเตนุภาษาคมยัมุภสษาคเวตวะภะคะวาโตสันติเกปัจเจคาตาภาสายามาเตอตะโคตาเทวตาเตยถาปีนามะพระวาปุริโสสัมมัิตังวาภาหังภาษาเลยยะวสาริตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรายิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังโส อาตะโหตาเทวตาพระขวัญตังวิวเทตวะเอกมันตังอัตฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิสมะมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาขตาอาขามหาอิมังธรรมมาสมยาทักิเตทักิตาเยวอะปราธิสังคันเตอาตะโหอะปราธิวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิตัถภิคโวสธาสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุมากังสุสารถิวเนตานิขเอตวิสิยานิระขันเตปันติตาเต อาตโขอปราเทวตาพระวโตสันติเกยมังคาถังอภาสีเชตวาวขีรังเชตวาวรีคังอินเถียรังโอหัดจมเมชาเตจารันติสุทาวิปรสราจกุมตตาสุทันตาสุสนาคาติอัตโขอปราเทวตารพระวโตสันติเกอมังคาถังอภาสิเอเกจิพุทธทางสารนมสถาเสนาเตขมิสันติไอพายภูมิงมังประหายะ มานุสสังเทหังเทวกายังปุริปาริปุริสันติติอัตาโขภควาภิขวะอมันเตสศเยปุเยนะภิขเวท่าสสุกโรกถาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหติท่าท้าขตาทัสนไนภิขุสังกัญจายเยปิเตภพิขเวเอเฮสุงอัติตัมมตานังอรหันตตสมาสัพพตเตสัมเปพระขวันตนะเอห์ฐาปรมเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงสวยยถาปิมัยห์เอต์ฐารหิ เยปิเตปิขเวเพริวิสันเจอนาคตมัททานังอัลังโตสมาสุทเทสัมปีพุทธอันตนังเอตตาปรมะีวะเทมาตาสันิปติตาเพริวิสันติเสยะฐานปีม่ห้าเอตระอิอาติกิสัมิพิคเวเทวกายานังนามานิกินิสัมิพิคเวเทวกายานังนามานิเทสสัมิพิคเวเทพบกายานังนามานิตางสุนาสสาทุกังนมมะกรโศสิกะนัมะสิกโรทัพัสิสามีติเอวมพันเตติโหเตปิกผูปะขวะโตปัจจะโสสุมปะขวะเอตตาทะโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตภุมมาทัสิตายเยสิตายขีดิขับพราหมณะหิตขตาสมาคิตาปุถุสีหาวสารีนาโรมหังสาพุผู้สามผุโนโอทาตมะนัสาสุทธาวิปัสสนมานาวิราภิโยปัจจสเตยตววะเนกาปิระวัฒเวตาโตอามันตยิตสัทธาสาวกเเกสาสนิรเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาตะพิขโวเตจัตปาภมกระุสุตวะพุทธสัสสานังเตตุ เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสยานัทัสนังาเปเกทาตมัตสาตมัตถขุงสหัสสังทัตตสัตตเรีงสตังเอเกสหัสานังอมนุสสานามัตถขุงนมัตถสูนัเปเกนันทมัตถขุงที่สาสภปาปตะอหุตันจะสภังภิญญาญายวัคิตตวานัจขุมมาตโตอมันตยิสัทถา สาวกอเกศาสเนรเตเทวกายพิกันตาเตวิชานาตาพิขบุเยโวหังกิตยิศสาวิคิราเอนุปุประสสัตตสหัสสาวยขาภูมิกาปีรวัตถวะอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสินโมธานาพิการมงปิขุนังสมิติวะนังสักชะสหัสสาเหวว่าตายและขานันะตะวันนิ้ติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสินโมธานา อันนี้กามูติกูนังสมิติงวะนังสาตาคิราติสหัสสายขานะนะตะวันนี้นออิทิมันโตสิติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามูติกูนสมิติวะนะโมทมานะอภิกามิกูนสิติวะน อิเจตโสละสัสหัสายขานานาตวันนี้น้อยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสยนโมทธมานาภิกขโมพิขุนัสสมิติว่นางเวสามิตาปัจจสถานายขานานาตวันนี้น้อยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสยนโมทธมานาภิกขโมพิขุนัสสมิติว่นางกุมพิโรราชคอิโกเวปุตราสานิเวสานังคุยโยนังสัตสหัสสางยาขานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคอิโกโสปะขาสมิติว่นาง ผู้ิีมันจะทีสังราชาทัตตลัโตภาษาสติคันทพานังอธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตาพิตาสาวาวินทมานามะภารายที่มันโตชุติมันโตวรณวันโตสัจสิโนมบุถมานามพิกามุปิภูราสิมิถึงวนาวทักษีนันจะทีสังราชาวิรุณโหตับภาษาสติคุณพันธานังอธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตาพิตาสศรวา ตัตาสภาวอินทมานามหาภาราอิทธิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสสินโมทมาณาพิกมุปิกูนางสมิติงว่านางปัจฉิมันจะดิสังราชาวิรูปะโคภาษิตสิงนาามคนางอาติตยิมหาราชายสัสสิสโุตตาวิตาสภาวะอินทมาณามหาภาราอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสสชินโมทมาณาพิกามุปิภูนางสมิติงว่านาง อุริบ้านที่สามทัตตะรัโทตักคินเนนวิรุณโกปจิเมนวิรุปะโคูเวโอุตรังที่สังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาธทัตตมานาถังสุวันเอกาปิรวัฒเวเตสามายาวิโนทาสอาคุปันวัจริกาสศรัทธามายาคุเรนทูเวเทนตูจวิเวเทนตูวิภูจะวิภูโตสหัจจันทโนกามเสโถจะกินนุคันธุนิคันธุจะปนาโถปัมมยนจะเทวสูโตจะมาตัวิจินตเสโนจะคันทพโพนโรราชาชโนุสโภ อาโคปัญจะสิโขเจวติมภารุสดิยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสหรา,าชุพีโมทมนาพิกามม,มภิกุนสมิติงวงศอถัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตันชกากรรมพระสัศตาราอาคูปายคาสหายาติภิยาม,มุนาทัตระทัจจอาคูนาคายาสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปคสมิติงวงศ เยนาขราเชษะสา,สาหารติธิพาติชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตมวัะมัชะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตนะเตสะนามะอภยันตาทานาขราชานณมาสาตินามาสิสุปันาโตเขมะมะมากาสิพุทโศสันหายิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสาระมณากาังสงุทธังชิตาวัชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาวาตโรวาสวัสเสเต,เตอิติมันโต,ตยิจสัศส,สีนบโมทมานะ ยาสัสินโอการักันชามหาพิสมะอสุราธานเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตันจับปะริปุตตานังสพเวโรจะนามกาสันในอิตวาพอินเสนาาหุพันธมุปาขมอมงสมโยธานิพันธเตปิคูนัสมิติงิวนาง เทวีปทวาจะเตโชวายโยตถาคโมรุนาวารุณาเทวาโสโมเจยัสสาสหหะเมตตาการุะการุณากกยิกาอาคูเทวายาสัสิโนตเสตสัสทากายยาสัเพนะนัตตตวันโนอิ่งที่มันตัว วันนวันตัวยศสิโนโมทธานาพิกามุภิคุณาสมิติ์วันาวเวทูจเทวาสารีจารสมาจาทุเวยามาทันจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตาหนักตานิปุรคิตาวาโคมันทวราหกาวาวัศูนางวาสาวโวเสตโทสะโปปาขัปุรินทัตโตทเศตเสเถเตสนทากายาสเพนะนะต่อวันนี้นุชิมันตัวชุดมันตัววันนวันตัวยศสิโนโมทธานาพิกามุภิคุนณาสมิติวันนั้ อัถคูสาภูเทวาชัดรามคิสิขาริวาอริตกาจะโรชาจะอมมาป Iraq, ุปปนิพาสีโนวรุณาสาธรรมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนเสตเตสาทากายาสเปนอนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวัตโตสัจสิโนโมทามานาภิกขมุกปุนะสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสุต มานุสา์มนุสุดตมาคิทถาประตูสิกาอาคูอาคูพะมโนประตูสิกอาถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสินโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสัสินโนทเสเตสถากายาสเพนานตตวันนิโรธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสินโนโมทมานาพิกามุปิภูณสเมติมนังคุมมาสุกกะคุมหารุนาคูเวคณาสาสหโอทะ โอทาตะไคหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขานาสทามัตตาหารัคชาไม่สกายจะยสัตสีนโนท่านอย่างอาคาประชุนโนโยทิสาพระวิสัสสติพาะ อภิวัสติเสเิตสถากายสัพเพนะนัตตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทมานาพิกามุภิคุราสมิติวนาเขมิยตุสิตายามกัตตะ迦เจยัสสินกามพิตจการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัฐาโคปัณณิมิตาเสเิตาธากายสัพเพนะนัตตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทมานาพิกามุภิคุราสมิติวนาเสถเตเทวนิกายาสัพเพนะนัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยตัสทิสาสหะ อวุธชาติมัคคิรัโอคตินัมนาสวะทักเคมขคาตารังนาคาจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจปุตตาอิติมโตสหสันนางกุมารโรติโสจะโสปาขาสมิติงวะนางสาสภามะโรกาณมหาพัมมาพิธิตติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยัสสะโสตเสทายิสราอาคูปจเจขวสัตวติโนเตสันจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันติสิงเทเทเวสภามะเก มารเสนาพิกามีปัสกันหัสสมันที่ยังเอถะพันธะถาราเขนาพันธมัทุโวสมันตาปริวารธรรมาโววุจิตตะโกจินาอิติตัทธมหาเสนกันหาเสนาอเปสัยปานินาตรมาหัดจะสรางกัตตะวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโปทัทายตทาสปัจุทาวันติสังกุโตอาศยางวเสสตังจะสัพพะิญญายววะคิตตวานัจกุมาตโต อามันตยิสัตถาสาวะเกศาสนีรเตมารเสนาพิกาตาเตวิชานาตพิขโวเตจตบมะกรุงสุตตวาพุทธสาสาสนังวีตราเคปักกามมเนสังโรมังปีชโยสัพเพวิชิตสังามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสังรูเตหิสาวกาเตชนะเสนสุตตาติบทที่8ปดบทสวดธรรมจักกะปวันนสูตร Eva mesulta egang semen menyang pewaparan nassi yang wihararat isisi pada demi ketaetatan tekhoobawalkat. Pancamaki epik hua mantai setahu yang mimpi hua bia antapa pustitei nana samita pajoita yang kami suka mas kuali kalo yo polihino kemogoto jadi kewa na raiyo nasa nito yo cari yang antai kina mertago yo koto kowa na raiyo nasa nito estetepik hua ya nakani yang kusamaya milya sambo tanya ni panayasa wata tika tamaja sapi hau mima cima apa tiba taha taha kata satta tiya ya meva ariwa khanti to ma kho sai ni ta samati ti samma sankappa kamanto sama siho samma vaya mo samma sati sama samati ayako kosa pi khabe majjima patipattana ta ka te na samputta cha khukaraniya nakali usamaya punya samputta jani panaya sawatta ti tan ko banapi ko itu khang di sacca cha di sukha cha di dukha mara na di dukha so ka api je wa dukha to pi dukha api sampayo ko to kho biya wi payo ko to kho yang bisa dapat ditampitukan sakit dia dapat coba arahkan tang dukha tan ko banapi khabe dukha samutayo ya sa อย่างตนะโันขอิการันทีราคาสขาตาตัตตาพิารทนองกามตนะพวตนะวิพวตนะอิทงโนิเวทุกขิโรนสจางโยตะ้ยอยตัเสสเวลาขิโรธจากปสังคมุตยนานอยูงโคปนิเทุกขรธมนีปฏิปทาเดสัจจยมีเวอริยอคังขิโกมะโคเรี่ทางสมาธิสัมมาสัปสมาวจจสมากัมมัตสมาชิวสมาวิยาวสมาสติสัมมาสมาที อีธานทุกข้างไดสัจจะติมีพิขาเวกุเพนั้นน้สเดเดทำไมจากโตปาที่ยานังอุตปาทีปัญญาอุตปาที่วิชาอุตปาทีอาโรโคอุตปา อุตปาทีตังขบปฏิานทุข้างนสัจจังปริญเยยันติเมพ่เขเวุเพนั้นสเตยทำในจากตปาที่านตปาทีปัญญาตปาทีวิชาตปาทีอารโกตปาทีตังขปฏิานทุข้างนสัจจังปริญเยตันติเมพ่เขเวุเพนั้นสเตยทำในจากตปาที่านตปาทีปัญญาตปาทีวิชาอุตปาทีอารโกอุตปาทีตังขปฏิานทุขสมุทโยนีสัจจังติเมพ่เขเวุเพานั้นสเตยทำในจากุอตปาที่ยานังตปา อุปัญญกุณาที่วิชาอุปกาา์ที่อารโกคอุปกาณ์ทางหปริทังทุกขสมุทัยน อริยสัจจังปะฏิณณติเมติกขเวรูปเพอะนุสสติโยทะเมจะปุณณปะริยานะอุตตปะริปันญาวะตะปะริวิจฉะอุตตปะริอาโรคะอุตตปะริอีทันตุคะนิโรโธอริยสัจจังติเมติกขเวรูปเพอะนุสสติโยทะเมจะปุณณปะริยานะอุตตปะริปันญาวะอุตตปะริวิจฉะอุตตปะริอาโรคะอุตตปะริตังขะปะนิทานตุคะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตะปะฏิณณติเมติกขเวรูปเพอะนุสสติโยทะเมจะปุณณปะริยานะอุตตปะริปันญาวะตะปะริวิจฉะอุตตปะริอาโรคะอุตตปะริตังขะปะนิทานตุคะนิ าอุตปาธิอาโรโคอุปาธิตันตุปุิโรตขามินีปฏิปทาริยาสัจจันติเมพิฆเวภูเปอนันโนสเตรามจักภูปาริยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิจารุปาริยอาโรอุตปาิตัโปนิทานทุกนิโรตขามินีปฏิปทาริอสัจจังภาเวตันติเมพิเวเพอนันโนนตรามยจักภรปาริยานังอุตปาิปัญญาอุปาิวิารุปาฏิอาโร ဘုရားပါရိယဝကိဝန္တမေထိခဝေမေစုတ္တူသုရိသစေဆိုဧဝတိပိဝတနဝရသကာရဏယသပူတညာတသနနာသုိสุတ္တောဩစီနေဝတဘပိခုဧသေဝကေရောကေသမားကေသဘမကေသသသမနဘမနိယပစာယသေဝနုသယံလတ္တရသမ္မစမ္ပုတိဝစ္စပုတ္တပစ္စယညာစိညာတ္တခောမေပိခဝေအိမေစုတ္တူသုရိသစေဆိုဧဝတိပိဝတနဝရသကာရဏယသပူတညာတသနနာသုိสุတ္တောဩစီတာဘိခဝေဧသေဝကေရောကေသမားကေသဘမကေ percaya diaha yang butuhpeccanyapatindungi banyak yangmati bahwa - yang menit Wakina tewa do kasame te kuma nang tewa nang satang sutawa jatuma hara cika tewa satang nusa wesung jatuma hara cika nang tewa nang satang sutawa tawa tisa tewa satang nusa wesung tawa tisa nang tewa nang satang yama tewa satang nusa yama nang tewa nang satang sutawa tusi ta tewa satang nang tewa nang satang Nimara tetei wasatung nusa besung nimara t NANG t wanang satang stoa para nimi tawa tetei wasatung nusa besung para nimi tawa t enam t wanang satang stoa pampa kai kai t wasatung nusa besung apa tiba tia semnei nomapa menei nomapa tibei nomapa marei nomapa muna wakina kiwarung kasang เตตีนาเตนั่นณิณนาเตนั่มุตเตนั่ยาวพระมรดกสัตว์ทวาผู้คันคันจีอัยันทั้งสัสถเสีโรกตาตุสักกับปิสัมปการปิสัมภเวที่อัปมาโนโอราโนโอภาโสโรเกปาตุโรหสิจติกเมวเทวานังเทวานุภาวังตาโคกว่าอุทานังอุทานิสิัญญาสิวัตถภูโกลัญโยอัญญาสิวัตถภูโกลันโยติต่างยญาสมโตกน์ทันตเววโคนทันยัสสัญญาโคนทันโยตเววะนามังอโหสิเต หมดที่ก้าวพุทธานุสติอิติปิโสพระครวาทาสัมมาสัมพุทโวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรุกวิทรอนุตรปุริสธรรมศาสตร์ที่สถะนเทวมุสาวน้ำพุทธบริวาเต

บทที่12สักกตวะสักกตวะพุทธนัตตนาโอสดังอุตตมังวรังอิจังเทวนุโสานังพุทธเตชเอนโสตินานาสันตุปัตตวัสัพเพทุขาวุปสสะเมตรเตสักกตวะธรรมรัตนัโอุสตังอุตตมังวรังปารีราหูปัสสะมณังธรรมเตชเอนโสตินานาสันตุปัตตวัสัพเพพรยาหุปสสะเมตุเตสักกตวะสังฆรัตนัโอุสตังอุตตมังวรังอาหุเนยังปางหุเนยังสังเตชเอนโสตินานาสันตุปตะวัสัพเพโรคาหุปสสะเมตุเตบทที่13พระคาถาชินมัญชร

Kata mura peritan catatan nanti ya sudah kan kasih na kasih sesa bakar seni tasi na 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 wala senyuta kata bakar tadi saya awara pita disan catan pahiran satu koto base samira yang yaitu dan nasih nate ya meski jena setan samput apa carai sih dapat cara macam bibi arah tamis relai setap ada untuk masak petema perusaha cepat itu ya mentos untuk surah koh sinanu kawinasi patuh kota manu kawinasi tarisan kosa kano kawinasi tan talajo setan manu pahopah di tonjara misi dapat carai teh 460000000 maka bil pada amak-teman hat saya mengrani

Nanto bana nda puca kawe putang mei tei pu tei nda tei pu tei kena nda maupi nanto itu batei sevei dinasi doaba muni nito ntei esa pu o tei se mangkrani sukadi di pu tei kena su tata mang wisu tisu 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 timi di baka bi tana yana katei yana mei dinasi doaba muni nito ntei esa pu o tei se tapi Buddha tei Mangkara, mangkrata kata yu o aja no ji natsini e sara tei ma tantei tawa nanei kopi bi tani coba มหากรุณ <g kaha> ิกรทอยตายสลับไปยังปุเรตบาปารมีสัพพะสภาปัตโตสพดิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตเสยมังคาสยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตตะโนเอวันตะว จัสูยิทังพมจจิสุปัทคีนังกายกรรมวจกรรมปัทคนังปัคนังวโนกรมังปเตปัคาปัคานิกาตวานะวันตเทวิเมวตุสัมังคารังนุสัพเทวตาสัพทานุภาเวนัสตาโสติพวันตุเตสัพภวตุสัพพังคารักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติพะวันตุเตพวตุสัพพังคารังรักขนุสัพเทวตาสัพสงขานุภาเวนัสตาโสติพวันตุเตบทที่สิบหฏิฐานคาถ

ตุกุฎีพาวยาสตันนางสมิธานีรุมิตรนิมาตาปิตาตาตรรจังอิจังรักขติปุทธะเอวันทะมีราชะโนร์ชนะรักขตุสัพพะตาบทที่16เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนีทุกข์ขปยาปัตตาเจนิพระยาโสกัปัตตาเจนิโสกอหุตุสัพเพปิปาริโนเอตาวตาจามิสัมปัตังปุญญาสร้างปัตังสัพเพเทวานุโมตันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาธานังนาทนตุสัตยาสีนังรักขตุสัพพะตาภาวนาภิรัตตาหุตุขันททตตุุเวาาาคถิสยังรคาถา โอตุสัพพังสุมังฆะรังรักขันตุสสะปเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโอตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสสะปเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโอตุสัพพังสุมังฆะรังรักขันตุสสะปเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลัง สัพเพพบุธรารปตาปจจกานันจียงพระนงอรตนันจเตชนาักังบรรทามิสสพปโสสัพเพพุทธรปรปตาปจิกานันจียงพระนาอรหตานันจเตชนาักังบรรทามิสสพปโสสัพเพพุุธรารปตาปจกานันจียงพระนางอรหตานันจเตชนาักคังบรรทามิสสพโสสัพเพพบุธรรปตาปจจกานันจียงพระนางอรหตนันจเตชนาักังบรรทมมิสสพโสสัพเพพุทธรปรปตาปจกานันจียงพระนางอรหตนันจเตชนาัังบรรทามิสสพโสสัพเพพบุธรารปตาปจจกานันจียงพระ พระนาาตอนนั้นจะเต็ชนารักข่ามันทามิสับปะสวดสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงพระนาหายณตอนั้นจะเต็ชนารักข่ามันทามิสับปะสวดสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงพระนาหายณตอนั้นจะเต็ชนารักข่ามันทามิสับปะสวด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาทิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสัรยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิจูเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงและขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัรยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานะโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระพิตายอดสี่ทิเหรียญยอดสี่ทิเหรียญว่าครูแปดตลอดจนถึงวัตถุมงคลทั้งปวงได้นสามสิ่งสรั่งขึ